มีความคล้ายๆนะคะเนื่องจากว่าอุณหภูมินะคะในรอบของกลางเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปไปจนถึงปลายเดือนนี้มีโอกาสแตะ สี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วน สี่สิบสี่ เนี่ยอาจจะต้องมีลุ้นก่อนเพราะว่าสภาพอากาศมันแปรปรวนอยู่นะคะเนื่องจากว่าในเวลานี้อุณหภูมิสูงสุดที่เกิดขึ้นอยู่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะวันนี้อยู่ทางภาคกลางค่ะแล้วก็ภาคอีสานหลายแห่งเลยเหมือนกันนะคะแล้วก็ภัยจากพายุนะคะฤดูร้อนเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุการณ์แล้วที่เชียงใหม่นะคะมีลมแรงมากจนทำให้สายไฟฟ้านะคะแล้วก็เสาไฟฟ้าต้นไม้หักทับนะคะรถที่บริเวณด้านล่างค่ะหลายคนบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะรวมถึงนักท่องเที่ยวไปดูภาพกันค่ะ นี่เป็นวินาทีที่พายุฤดูร้อนพัดรุนแรงจนทำให้แผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์และกระเบื้องที่อยู่ถัดไปนะคะหลุดลงมาบนพื้นไม่ต่างจากกล้องวงจรปิดนะคะในจุดอื่นๆที่เห็นแรงลมพัดผ้าใบสีฟ้าลอยมาอย่างไม่มีทิศทางเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะหลังเกิดเหตุพายุฤดูร้อนขึ้นเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้นอกจากนี้นะคะพายุฤดูร้อนยังส่งผลกระทบให้เสาไฟฟ้าและต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นทับรถยนต์และจักรยานยนต์นะคะมีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บนะคะหลายคนเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้มีการปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลค่ะชาวบ้านเล่าวินาทีการเกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักและลมแรงนะคะเกิดขึ้นประมาณ สามสิบ นาทีค่ะเมื่อเหตุการณ์สงบลงพบว่ามีต้นไม้แล้วก็เสาไฟหักโค่นหลายจุดทำให้กระแสไฟฟ้าดับขณะที่ทีมกู้ภัยดอนแก้วก็ได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับตัดกิ่งไม้ขนาดใหญ่เพื่อเคลียร์พื้นที่และอำนวยความสะดวกในการสัญจรรวมถึงการประสานเจ้าหน้าที่นะคะทั้งการไฟฟ้าอำเภอแม่ริมเข้ามาตัดกระแสไฟในบางจุดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ ขณะที่วันนี้เองนะคะก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าภาคอีสานและภาคกลางนั้นมีความเสี่ยงเกิดพายุฤดูร้อนคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันค่ะเพราะว่าวันนี้มีอากาศร้อนบางพื้นที่นะคะแล้วหลายจุดก็จะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วยมาเช็ครายภาคกันเลยว่าจุดไหนมีความเสี่ยงนะคะวันนี้พื้นที่ภาคเหนือค่ะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะหลายพื้นที่จะยังคงมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นอยู่นะคะในขณะที่วันนี้ภาคกลางและภาคอีสานสองภาคนี้จะมีอากาศร้อนจัดและร้อนมากที่สุดมากกว่าภาคอื่นๆ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ราวๆ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะในบางจังหวัดอย่างอุบลมีโอกาสนะคะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นด้วยนะคะทางภาคอีสานร้อยละสามสิบของพื้นที่บางแห่งเสี่ยงลมกระโชกแรงส่วนพื้นที่ทางภาคตะวันออกก็มีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะขณะที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่บางแห่งตกหนักค่ะส่วนกรุงเทพมหานครวันนี้นะคะมีอากาศร้อนนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ คราวนี้เรามาเช็คนะคะ สภาพอากาศการพยากรณ์อากาศปัจจุบันของกรุงเทพมหานครนะคะ ข้อมูลจากเรดาร์อากาศนะคะ วันนี้จะพบว่าพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนะคะ ที่ตรงบริเวณด้านตรงกลางเนี่ยค่ะ จะเห็นเป็นจุดสีเขียวๆจุดนี้นะคะ เป็นพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร ที่จะยังมีฝนตกโปรยปลายลงมาเล็กน้อย ขณะที่ช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะ อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางเขตนั่นเองค่ะ มาเช็คกันหน่อยนะคะ ว่าวันนี้ภาพรวมฝนสะสมจะเป็นอย่างไร วันนี้นะคะที่เป็นสีเขียวนะคะ จะเห็นว่าจะมีมากพื้นที่ทางภาคเหนือค่ะ แล้วก็พื้นที่ภาคกลาง แล้วก็พื้นที่ทางภาคอีสานนะคะ รวมถึงพื้นที่ภาคใต้ด้วย ส่วนวันพรุ่งนี้ฝนจะลดลงนะคะ มีเพียงภาคกลางเท่านั้นนะคะ ที่มีจุดสีเขียวๆนะคะ บริเวณทางฝั่งตะวันตกอีกด้วยนะคะ ที่จะมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อย ส่วนใหญ่แล้วฝนก็จะลดลงในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ แต่สำหรับวันนี้พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักยังอยู่พื้นที่ทางภาคใต้นะคะ ก็จะเป็นแถวแถวฝั่งอันดามันค่ะ ที่ส่วนใหญ่จะตกหนักที่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะ ระยะนี้นะคะ ทั้งอากาศร้อนนะคะ ท้องฟ้ามืดคลึ้มลมแรงแบบนี้ อาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าพายุฤดูร้อนรอบนี้นะคะ มักจะรุนแรงเกิดขึ้นได้บ่อยมากกว่าปีที่แล้วด้วย เนื่องจากอุณหภูมิมันต่างกัน ประกอบกับระยะนี้นะคะ สภาพอากาศมันมีความต่างกันสูง ก็เลยทำให้เกิดพายุลมแรงเกิดขึ้นค่ะ
ครับ